การจัดรูปแบบข้อความเรามาดูอันแรกกันนะคะเราจะพูดถึงการจัดรูปแบบตัวอักษร การจัดรูปแบบตัวอักษรนั้นจะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวริบบอนตรงนี้นะคะเห็นว่าในส่วนของฟอนต์ ส่วนในส่วนของนี้คือส่วนที่ทำการจัดการเกี่ยวกับลักษณะของข้อความหรือตัวอักษรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่าในส่วนตรงนี้ก็คือการจัดในส่วนของการพิมพ์งานการสื่อสารอย่างเช่น เราสามารถทำการเลือกรูปแบบตัวอักษรที่มีความแตกต่างกันตรงนี้จะเห็นได้ว่านี่คือเรื่องของฟอนต์ของตัวอักษรซึ่งมีความแตกต่างกัน ในส่วนของภาษาไทยนะคะแต่ก่อนดั้งเดิมนะคะเราจะใช้ในส่วนของ Asana ยู พี ซี นะในส่วนของ Cordia New นะคะซึ่งในส่วนของการพิมพ์ฟอนต์ภาษาไทยนั้นส่วนใหญ่แล้วก็คือสิ่งที่สังเกตได้คือหนึ่งคือลงท้ายด้วย ยู พี ซี ลงท้ายด้วย New ขึ้นต้นด้วย ดี เอส ขึ้นต้นด้วย เจ เอส นะคะ ในขณะเดียวกันขนาดของฟอนต์นะคะในปัจจุบันก็เราก็หันมาใช้ตามระเบียบราชการคือในส่วนของตัวไทยสารบัญนะคะในส่วนของการใช้งานซึ่งเราก็สามารถที่กำหนดรูปแบบของฟอนต์ได้ตามความต้องการของเรานะคะ ขนาดของฟอนต์ซึ่งเราสามารถเลือกได้โดยการเลือกจากในส่วนของ Data List หรือทำการพิมพ์ ตัวเลขตามที่เราต้องการเข้าไปได้เลยนะคะอย่างเช่นนะคะในส่วนของตรงนี้เราต้องการขนาดไหนเราก็สามารถที่จะใส่ลงเข้าไปได้ว่าเราต้องการที่จะพิมพ์ในส่วนของตัวเลขเข้าไป นะคะขอโทษนะคะที่ในส่วนของกำหนดก็คือต้องเปลี่ยนตัวอักษรก่อนนะคะการเปลี่ยนคือกดปุ่มคิ้วนะคะ ในมุมบนด้านซ้ายมือ เห็นได้ว่าหรือ นะคลิกที่ตัวอักษรตัวใหญ่ก็ได้นะคะให้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง point หรือเลื่อนลงหนึ่ง point ซึ่งจะเห็นได้ว่าขนาดของ point นะคะในส่วนของนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะในส่วนของการใช้งานได้ปกติแล้วเราก็จะใช้ในส่วนของ ก็คือ สิบหก point นะคะในส่วนของการพิมพ์เอกสาร ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเราจัดรูปแบบของตัวหนาการรูปแบบตัวหนาถ้าเรา นะคะตัวเอียงนะคะหรือขีดเส้นใต้ นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวนี้คือรูปแบบเหล่านี้หลักการเทคนิคจะไม่ง่ายค่ะว่าเราต้องการใช้คำสั่งไหน ให้ทำการ drag and drop แล้วนะคะซึ่งเราสามารถทำได้สองกรณีค่ะลืมบอกไปนะคะสองกรณีคือเราอาจจะกำหนดฟอนต์กำหนดก่อนหรือหลังค่อยจัดก็ได้ถ้ากำหนดก่อนคือกำหนดแล้วค่อยมาพิมพ์แต่อันนี้อาจารย์พิมพ์มาแล้วก็เลยต้องกำหนดนะคะในทีหลัง เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ปั๊บเมื่อเราต้องการยกเลิกก็ทำ drag and drop ค่ะแล้วคลิกที่ตัวของมันเองมันก็จะทำการ นะคะในส่วนของเปลี่ยนมาสู่ระบบปกตินะต้องการตัวเอียงเหมือนกันค่ะยกเลิกนะขีดเส้นใต้เช่นกันค่ะ นะคะในส่วนของตัวนี้ก็จะเห็นว่าเราต้องการลักษณะของเส้นแบบไหนมันก็จะมีให้เราเลือกอีกในส่วนของการขีดเส้นใต้นะคะ ในส่วนของตัวขีดขั้นกลางข้อความ ซึ่งก็มีหลายคนอาจจะบอกว่าใช้จาก drawing นะวาดแล้วขีดเส้นอันนี้จริงๆแล้วเรามีเครื่องมือใช้อยู่แล้วก็ขอแนะนำให้ใช้ถูกต้องในส่วนของตัวห้อยนะคะหรือในส่วนของก็คือเลขยกกำลังนะคะในส่วนของตรงนี้ก็จะมีนะคะให้ว่าเราต้องการแบบไหน นะอันนี้ก็ขออนุญาตในส่วนของการใช้งาน ในขณะเดียวกันนอกจากนี้นะคะขนาดตัวลักษณะของฟอนต์ตัวอักษรก็จะมีแบบต่างๆให้เราเกิดขึ้นนะในส่วนของการใช้งานว่าเราจะเลือกแบบไหนอันนี้คือจะเห็นได้ว่ามีการเลือกรูปแบบที่แตกต่างกันไป นะคะซึ่งอาจารย์จะเห็นว่าอันเนี้ยในส่วนของว่าเราสามารถที่เลือกแบบของตัวอักษรได้ไหมเราสามารถเลือกแบบรูปแบบอักษรได้ สีลักษณะของอันนี้คือสีของตัวในส่วนของแถบในส่วนของตัวอักษรที่เกิดขึ้นว่าเราจะใช้ตัวไหนในส่วนของการทำงานนะคะจะเห็นได้ว่าอันนี้คือแถบสี ส่วนอันนี้ก็คือตัวอักษรที่เราใช้ว่าเราจะใช้สีไหนนะคะในส่วนของการทำงาน นะคะอันนี้คือเรื่องของสี อันนี้คือส่วนที่ทำการจัดการรูปแบบตัวอักษร นอกจากนั้นนะคะเราบอกว่า เรายังสามารถทำการ copy รูปแบบโดยหนึ่งก็คือทำการ drag and drop นะคะ แล้วก็ทำการคลิกที่แปรงทาสีซึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้กันนะทำการคลิกปั๊บ เอาไปไว้ไหนดีไว้ที่นี่เลยค่ะจะเห็นได้ว่าเป็นไงคะ เราก็จะเป็นการ copy รูปแบบออกมาได้สวยงามก็คือตามความต้องการนะคะต้นฉบับโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในส่วนของการจัดข้อความใหม่อีกครั้งหนึ่งนะนี่คือในส่วนแรกคือส่วนของการออกแบบตัวอักษร ทีนี้ส่วนที่สองก็คือพูดถึงการจัดจัดตำแหน่งของข้อความ จะเห็นได้ว่าตอนนี้อาจารย์จัดตำแหน่งของข้อความซึ่งการจัดตำแหน่งของข้อความก็อยู่ใน section ถัดในส่วนของตัวริบบอนถัดมานะคะจะเห็นได้ว่าในส่วนของตรงนี้ ถ้าอาจารย์ของคลิกบรรทัดนี้ก็แล้วกันในส่วนของตัว cursor อันนี้คือชิดซ้ายค่ะของข้อความ ต้องการกึ่งกลางเห็นได้ว่าข้อความจะถูกวางสู่หน้ากึ่งกลางของหน้ากระดาษ ถ้าชิดขวาจะเห็นได้ว่าข้อความอยู่ชิดด้านขวาค่ะด้านซ้ายจะไม่ตรงนะคะ อันนี้คือกระจาย การกระจายลักษณะตัวนี้ข้อเสียก็คือช่องว่าง เมื่อมีการเคาะวรรคเกิดขึ้นในส่วนของในส่วนของตัวนี้จะแตกต่างจากเครื่องพิมพ์ดีดถ้าพิมพ์ดีดในเคาะหนึ่งครั้งคือหนึ่งตัวอักษรแต่ถ้าเป็นของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะถูกดึงออกมา นะคะซึ่งช่องอก็คือถูกดึงออกมานะคะ จะนับเป็นตัวตัวอักษรไม่ได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่แนะนำให้ใช้ในส่วนนี้แต่แนะนำให้ใช้กระจายแบบไทย จะเห็นได้ว่าพอคลิกปั๊บกระจายแบบไทย ช่องว่างจะสมบูรณ์สมดุลขึ้นแต่ ปรากฏนักศึกษาเห็นได้ว่าตรงเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ มันกระจายไม่สวยบอกว่าเหตุวิธีการแก้ไขยังไง จริงๆแล้วตรงนี้สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะมันบ่งบอกว่าเราไม่กด enter ค่ะ ในแต่ละพารากราฟเห็นไหมคะพอ enter ปั๊บลงตัวสวยงาม นะคะอันนี้คือในส่วนส่วนตัวนี้คืออะไรนักศึกษาอ่ะอันนี้คืออะไรคะ นี่คือช่องไฟค่ะสมมติว่าอาจารย์ว่าอันนี้ในส่วนของการทำงานนี่คือช่องไฟ ในส่วนของช่องไฟปกติก็คือหนึ่งเท่าหรืออย่างน้อยหนึ่งนะคะอันนี้คือ หนึ่งจุดห้า จะห่างกับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ห่างกับปกติหน่อยและ หนึ่งจุดห้า จะเห็นได้ว่าช่องไฟจะห่างเพราะฉะนั้นเราจะใช้แค่หนึ่งนะคะในส่วนของการทำงานหรือลักษณะของการเลือกระยะบรรทัดต่างๆก่อนหรือหน้า นะอันนี้คือ อ่าเราก็มาพูดถึงลักษณะของตำแหน่งของตัวข้อความที่เราจัดกันนะคะว่าเป็นลักษณะของยังไง ต่อไปค่ะเรามาดูหัวข้อถัดไปนะคะ หัวข้อถัดไปนั้นเรามาพูดถึงการกำหนดแท็บเราเคยตั้งแท็บกันไหมคะ ถ้ายังเรามาดูกันนะคะว่าเราจะตั้งแท็บกันยังไง ในที่นี้อาจารย์ขอบอกด้วยกันสองวิธี ก็คือแท็บแบบ นะ แบบรัด หรือแบบรวดเร็วนะหรือไม่มี option พิเศษ นะคะเพราะฉะนั้นไม่มี option พิเศษวิธีการตั้งแท็บจะส่วนใหญ่เราไม่ค่อย เวลาใช้งานจริงๆเราจะไม่ค่อยตั้งแท็บแต่เราจะใช้แท็บ auto ซึ่งจะกำหนดไว้ครั้งละห้าห้าห้าในส่วนของครั้งละย่อหน้าหรือครั้งละแท็บนะคะในส่วนตรงนี้ เพราะฉะนั้นในตัวนี้ปั๊บแท็บตรงนี้เรามาดูกันวิธีหนึ่ง นะคะในส่วนของตรงนี้จะเห็นได้ว่ามุมบนด้านซ้ายมือนั้นจะมีอาจารย์นำเมาส์ไปคลิกปั๊บเห็นได้ว่าขึ้นคำว่าแท็บซ้ายตัว L ไม่แท็บซ้ายนะคะเราคลิกเราต้องการตั้งแท็บตัวไหนให้คลิกรูปสัญลักษณ์ตัวนั้นแล้วคลิกไปที่ไม้บรรทัด อันนี้มีได้มีแท็บอะไรบ้างมาดูกันนะคะหนึ่งแท็บซ้าย สองแท็บกึ่งกลาง สามแท็บขวาหรือชิดหลังสี่แท็บทศนิยมสำหรับการพิมพ์ตัวเลขหรือจำนวนเงินห้าคือแท็บเส้นตรงคลิกหนึ่งครั้งจะสู่ภาวะการปกติคือไม่มีแท็บแล้วเราค่อยมาคลิกหนึ่งครั้ง อาจารย์จะลองทำให้ดูนะคะว่าอาจารย์คลิกในส่วนของด้านซ้ายมือปั๊บอาจารย์คลิกแท็บหนึ่ง คลิกหนึ่งครั้งแท็บกึ่งกลาง คลิกหนึ่งครั้งแท็บด้านขวา หรือชิดหลังคลิกหนึ่งครั้งคือแท็บทศนิยม คลิกหนึ่งครั้งคือแท็บอะไรคะเส้นตรง นะคะอ่ะเรามาดูกัน นะเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าเพียงว่าการเรียนรู้ ขอโทษนะซึ่งอาจารย์ต้องต้องกดแท็บก่อน นะอาจารย์บอกว่าเพียงว่าการเรียนรู้ นะเห็นได้ว่าข้อความอยู่ชิดซ้ายไหมคะ กดแท็บอีกครั้งหนึ่งการเรียนรู้เหมือนกันค่ะ ค่ะพูดค่ะ ตายแล้ว นะ เห็นไหมคะ อันนี้อาจจะเป็นตัวเลขนะคะขอเป็นพิมพ์ตัวเลขหนึ่งศูนย์ นะคะ สิ่งที่เห็นตรงนี้เราจะเคยเห็นว่านี่คือด้านซ้าย นี่คือกึ่งกลางจะอยู่กึ่งกลางแถบอันนี้คืออยู่ชิดขวาแถบ อันนี้คือทศนิยมเห็นไหมคะ ส่วนอันนี้จะเห็นได้ว่าจะมีเส้นกั้นกลางให้ คือลักษณะของการกัดกรรมซึ่งเราก็ไม่นิยมใช้กัน อาจารย์จะขออนุญาตยกเลิกแท็บตรงนี้นะคะในส่วนการทำงานทำไงคะ อาจารย์บอกว่าในส่วนของการแท็บอาจารย์ยกเลิกได้ไงทำไง วิธีการลบง่ายๆค่ะ คลิกที่ในส่วนของแท็บต้องการนะคะ ปล่อยมือค่ะลากลงมาแล้วปล่อยมือนะคะจะเห็นได้ว่าแท็บถูกกลับไปที่เดิมทันที อันเนี้ย ซึ่งในส่วนของตัวนี้คือแท็บถูกขยับที่นะคะพอขยับที่มาปั๊บสิ่งที่สังเกตคือจะเป็นทุกเป็นไงคะ ศูนย์จุดห้า นิ้ว ศูนย์จุดห้า นิ้วถูกไหมคะ จะถูกเว้นไว้ก็คือตรงนี้ อันนี้คือสังเกตนี่คือกรณีที่หนึ่งนะอาจารย์ขอยกเลิกนะคะ กรณีที่สอง อาจารย์ให้คิดถึงค่ะว่าเราพิมพ์คำว่าสารบัญ ขอเปลี่ยนข้อความ เป็นสารบัญ อาจารย์พิมพ์ว่าสารบัญปั๊บอาจารย์ในกึ่งกลางปั๊บกดเลยคะ เรื่อง ขอฟอนต์กลับนะคะพิมพ์เรื่อง อ่ะเรื่อง อาจารย์บอกว่าทำในซักในส่วนของตัวเลขหน้าทำไงคะคลิกคำว่าหน้า ปั๊บ อ่าหน้า enter แต่ในส่วนของเรื่อง บอกเรื่องอะไร ถ้ามีบทที่ นะหรือเรื่องที่หนึ่ง นักศึกษาอ่ามีมีเรื่องที่หนึ่งตั้งแท็บ กดแท็บไปปั๊บหมายเลขหนึ่ง ตั้งแท็บเรื่อง การใช้โปรแกรม แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราไม่ควรก็คือโดยส่วนใหญ่เราจะพิมพ์จุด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 ไปอย่างนี้ถูกไหมคะ แต่เราจะไม่ใช้กัน เนื่องจากว่าเราสามารถทำการตั้งแถบทศนิยมได้จากขออนุญาตลบนะคะ ไปที่ย่อหน้าค่ะ เกิด dialog box ย่อหน้าของขึ้นมามุมล่างด้านซ้ายเห็นว่าแท็บนะคะที่คำว่าแท็บค่ะ เสร็จแล้วนักศึกษาดูตรงไม้บรรทัดนะคะว่าสมมติว่าอาจารย์บอกว่า ห้าจุดห้า อาจารย์ว่าบอกอยู่ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า ชิดซ้ายค่ะจัดแนว อาจารย์ต้องการให้มีตัวนำค่ะ คลิก หมายเลขสองคลิกตั้งค่าคลิกตกลง นักศึกษากดแท็บต่อนะคะกดแท็บค่ะเห็นไหมคะ จะปรากฏในส่วนของตัวถัดมาคลิกอะไรคะหมายเลขหนึ่ง เห็นไหมคะเราจะได้รูปแบบสวยงาม และตรงนี้เราไม่ต้องตั้งแท็บใหม่เลยค่ะเพราะว่ามันสามารถใช้ได้จนอัตโนมัติจนกว่านักศึกษา จะทำการลบออกนะคะในส่วนลบแท็บออกนั่นเอง อันนี้คือลักษณะของการตั้งแท็บ นะคะ ต่อไปหัวข้อถัดไปเราจะมาดูเรื่องของการ กำหนดระยะการเยื้องหรือระยะขอบนะคะซึ่งก็จะไปเห็นว่าไปไหนคะไปย่อหน้า อ่าซึ่งเมื่อกี้อาจารย์พูดไปแล้วว่าซึ่งเราสามารถกำหนดให้มีการ ระยะห่างก่อนหก point หรือหลังหก point ได้ นะในกรณีที่เราต้องการให้มีระยะห่างปกติในหรือเราสามารถให้เกิดการเยื้องได้ว่าห้าหรือเท่าไหร่ นะคะในส่วนของกี่ point ก็ตามแต่ซึ่งตรงนี้ preview จะเห็นได้ว่าจะมีกำหนดลักษณะของการเยื้องให้ตัวอย่างให้เราเห็น นะในส่วนของ point โดยส่วนใหญ่แล้วเราใช้คำว่าหนึ่งเท่าหรืออย่างน้อยแต่อย่างน้อยจะเป็นสิบสอง point นะคะตรงนี้ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นในส่วนของการเยื้องนั้นเราสามารถกำหนดรูปแบบของตรงนี้ออกมาได้ นะในส่วนของหรือลักษณะของการ แบ่งเลขหน้าบรรทัดเลขหน้าเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเราสามารถที่จะควบคุมได้ว่าเราต้องการให้มี ให้ใส่ในส่วนของตัวเลขหน้าหรืออะไรหรือไม่ นะอันนี้ก็คือการกำหนดในส่วนของการเยื้องนะคะในส่วนของการทำข้อความ ทีนี้อาจารย์ขออนุญาตยกเลิกนะคะในส่วนตรงนี้ซึ่งทีนี้เรามาดูหัวข้อการทำงานในส่วนของการเรียนรู้ การใช้สัญลักษณ์ พอการใช้สัญลักษณ์ปั๊บเช่นนะคะอันนี้ นี่คือลักษณะของไปที่ในส่วนของตัวไอคอนสัญลักษณ์ปั๊บ นะคะ มีเลือกให้มากมายค่ะสัญลักษณ์ถามว่าไม่เอาตรงนี้ได้ไหมได้ค่ะกำหนดสัญลักษณ์แสดงของข้อความย่อยเลยไปไหนคะไปเลือกรูปแบบของสัญลักษณ์ได้เลยค่ะว่าเราต้องการแบบไหนสัญลักษณ์ของอะไร symbol นะคะในส่วนของตัวหรือตัวพวก winning ต่างๆซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอาแบบไหนก็ได้นะคะอันเนี้ยขึ้นมาสมมติว่าอาจารย์บอกว่าอ่ะรูปในส่วนของ นะคะในส่วนของอะไรดีคะเครื่องอากาศกาชาดไทย ตกนะคะตกลงเห็นไหมคะอาจารย์ก็สามารถทำการได้ว่าอะไรคะ หนึ่งก็คือ คอมพิวเตอร์ สองอ่ะคอร์สการเรียนรู้นะคะจะเห็นได้ว่าจะเป็น auto ให้มาเลยนะคะซึ่งเราสามารถที่ทำการ ในส่วนของการทำงานได้ อันเนี้ย ยกเลิกก็คือแค่กดในส่วนของ backspace กลับไปนะคะนี่คือในส่วนของการใช้รูปแบบของสัญลักษณ์ต่างๆ ต่อไปคือคือลักษณะของการใช้หัวข้อย่อย การใช้หัวข้อย่อยนั้นอย่างเช่นนะคะในส่วนของ การทำงานอาจารย์ขออนุญาตเลื่อนดูตัวอย่างนะคะว่าอาจารย์จะให้หัวข้อไหนดี อ่ะไม่เป็นไร อ่ะอันนี้อาจารย์ขอเปลี่ยนว่าตรงนี้ให้เป็นหัวข้อย่อยแทน อาจารย์คลิก Drag and Drop ค่ะหัวข้อหนึ่ง เห็นไหมคะมันก็จะทำการเปลี่ยนเป็นหัวข้อให้เรา ถ้าต้องการแต่บังเอิญว่าอาจารย์มีระบบของการเยื้องเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นบอกอาจารย์บอกว่าหนึ่งหา หนึ่งจุดหนึ่ง แสดงว่าอาจารย์บอกว่าพิมพ์ข้อหนึ่งปั๊บอาจารย์ต้องการให้มีห้า หนึ่งจุดหนึ่ง เกิดขึ้น นะคะเห็นไหมคะอาจารย์ก็จะกดแค่แท็บเข้ามานะคะก็คือ คอมพิวเตอร์ นะคะหนึ่งสองนี่ค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าลักษณะของการเลือกนั้นเราจะใช้เลือกตัวไหนนะคะในส่วนของที่เป็นหัวข้อย่อยในส่วนของการทำงาน จะนะคะในส่วนของ เด็กนักศึกษา นะ อ่ะ หรือนะคะเนี่ยเห็นนะคะเราจะเห็นได้ว่าการ เรียนรู้หนึ่ง นะการเรียนรู้สอง เนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าอันนี้คือลักษณะของการใช้หัวข้อย่อยนะคะ ต่อไปหัวข้อสุดท้ายสำหรับหัวข้อในส่วนของหน่วยการเรียนนี้นะคะเราก็จะพูดถึงการใช้ตัวอักษรตัวใหญ่ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า เวลาในส่วนของการทำงาน เช่นในส่วนของการเรียกลักษณะของการใช้งานต่างๆแต่ว่าการเรียนรู้โปรแกรม จะเห็นได้ว่าการใช้ตัวอักษรตัวใหญ่นั้นเพื่อเป็นจุดเน้นหรือจุดเด่นให้มีข้อความโดยเฉพาะจะเป็นพวกไหนคะ พวก ในส่วนของการ จดหมาย ต้องใช้ว่าจดหมายลักษณะของการพิมพ์จดหมายในส่วนของการพิมพ์หัวข้อหรือจดหมายต่างๆนะคะในส่วนของตัวรูปแบบต่างๆนะว่าในส่วนของข้อความนั้นก็คือยังไง นะในส่วนตัวนี้เราก็จะมาดูลักษณะของการแทรกหรือลักษณะของการออกแบบกัน นะคะ อาจารย์ก็มาที่เมนูของการออกแบบนะคะการออกแบบ อาจารย์ทำการ Drag and Drop พอ Drag and Drop ปั๊บเนี่ยนะเห็นว่าอาจารย์คุมตัวนี้ไปละแต่อาจารย์บอกว่าต้องการให้ตัวแรกเป็นตัวใหญ่เพื่อเน้นความสำคัญ อาจารย์ก็คลิกเลยค่ะ ไปที่ในส่วนของนั้นเลยปั๊บมาที่ เราต้องการแบบไหนคะแบบหล่นหรือแบบในขอบก็ได้ หรือ เราต้องการเลือกพิเศษก็ได้ว่าอ่ะ ซึ่งเขาจะเซตไว้ standard ที่สามบรรทัดนะคะ เราบอกว่าเอาแค่เอาแค่สองก็พอ หรือสี่บรรทัดเลยอ่ะสี่บรรทัดนะคะแต่ขอเป็นแบบในขอบ เห็นไหมคะจะเห็นว่าเป็นสี่บรรทัดในขอบตัวอักษรก็จะอยู่นำหน้า อาจารย์บอกว่าไม่เอาละค่ะยกเลิกอันดูค่ะไปที่เลือกคำนะคะ แล้วก็มาใหม่ค่ะอาจารย์บอกว่าต้องการในหลุมแล้วกันเป็นสามกำลังสวยนี่ค่ะนี่คือลักษณะของการทำงานการจัดรูปแบบของข้อความนะคะ ในหัวข้อนี้